ยูฮู ยูฮู elephants อันนี้ pink elephant นะคะ ช้างสีชมพู เดี๋ยวเราจะให้พี่ช้างเดินในหญ้าเลย กินหญ้าเลยนะคะ ตาแนว ตาแนว เรียบร้อย เดินไม่ได้นะคะ ตู้ฮูไปแล้วไม่ได้ พี่วัวมาแล้วจ้า พี่วัวมาแล้ว โอ้โห ช้างน้อยตัวนั้นเร็ว โอ้โห มีการเลี้ยวไปด้วย แน่จริงเลี้ยวกลับมาสิพี่ช้าง โอ้โห เดี๋ยวเราตามไปเก็บพี่ช้างกลับมาก่อน โอ้โห พี่ช้าง โอ้โห แนวจอดแล้ว โอ้ โห เดี๋ยวเราเอาพี่ม้าลายมาด้วยอีกตัวดีกว่า ตะลังตะลัง มาดูข้างหน้าดิ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ